คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ,บ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพานันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมสวัสดีสดยี่ไหนเนาะหมานกันบอหมานตะฟูหมานนะครับเฮียห้าบ่หมานนะครับสื่อตะซีเจ็ดเจ็ดซีแล้วนี่พูดถึงเรื่สาหัวอ่อนประเท่ปุ่นอ,อ,อ้ยสายบุญสายบุญคือสิหมานกันครับอยู่ดอกเนาะ คับี่นครับดีขินแน่ยังแน่หลายอย่างพดดีแจน้ำด้วอาจารย์เน้อครับเมื่อนี้อาจารย์ไปทํำบุญไซแน่ก่อนจะเห็นทรงลูกมาทางไล่ออวัดลุกปุสุกปูลุงปุสุกกวิโถวัดป่าภูมิมิตรครัพระเกจิท่านเบณนาภาพแล้วครับแต่ก็ยังสัผ้าพเราเป็นพาสายปลาสายตุุ้ครับกับไปเรื่อยกั ทำบ้วันนี้ปั้งกะสิาพาไปวัดหลงปู่ม,มุนวัดปัญจานครับอาจารย์ขึ้นก็เป็นสายบุญโดยเฉพาะเลยดเด้อจ่นเดินสายทำบุญทรงลูปเมื่อห้เบิงตลอดครับซึ่งซึ่งตัวเลขของอาจารย์วัที่ผ่านมาเดี๋ยวจะให้คุณเอเอฟซี F C คุณมาชมเบิงให้นน้ำเด้ดจ้ะสถิตีเก้าวัที่ผ่านมาอาจารย์ให้เลขซ่องเจ็ดสามสามเจ็ด ล่างเม็ดเดียวแต่ว่าออกบนสามเจ็ดเนาะจ้าครับเขาก็เล่นบนเล่นล่างนั่นละ่ละเมนเป็นได้เมนจ้าความแน่นอนคือความบนแน่นอนเอฟเอฟซี FC คุณมู้ชมต้องเล่นไปกับบนล่าง,งน้ำเด้อจ้าครับเซียนหวยทุกๆคนก็ถ้าจะเล่นหวยก็เล่นบนเล่นล่างแล้วแล้วแต่เราจะเน้นเน้นล่างหรือเน้นเน้นบน ความจำเป็นถ้าใครซื้อหวยไม่กลับกูกินข้าวบ่มีกลับนอมันบอกครับคือกินข้าวบ่มีกลับนี่แหละครับไปแล้วเ้าก็ต้องกลับห้อคิดจริงสิเกือกร้ายอยู่ครับเกือกร้ายแถวหน้าใหญ่แถวกรุงเทพสองหมื่นสามเจ็ดเจ็ดสามข้างบนถูกสามสามหมื่นครับบู๊เจ๊ถูกสองหมื่นแล้วก็แฟนเขาถูกสองหมื่นเลขวิ่งวิ่งสามเม็ดเดียวแสนหนึ่งครับบู๊เท่าตัวหมวดวดนี้ มืัอน,นี้ว่มีเหรียประมูลนอ้นอเอามีแต่าหวยซองห้าหมื่นเปนบ่จ้ามีแต่หวยซองห้าหมื่นแล้วก็ถล่มเจ้ามือมีสองเจ้าวันนี้โอ้ถล่มเจ้ามือเลยบาจา่จ้าปาดปาดปาดถล่มเจ้ามือเ <c oughs> จ้ามือสิบบาทหนีสิบาบาทน่อยจานบ่เนี้ยเจ้ามือมาปั้งเ <c oughs> จ้มามือห้ามห้ามมาเบิ้งคลิปนี่เด้อเจ้ามือห้ามดูเนาะ เห็นบอปล่อยออกไปแปรเบยวสามเจ็ดเจ็ดสามเหล็กซ่องหาเมื่อนอันกันบังเจ้ากับอันบังเจ้ากับบังเจ้ามันบูหูมันกับบังเจ้าปิดลับเลยนะสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับแมนอยู่ครับวดดวดวันที่สิบหลนะครับเมือที่ผู้ไดอันนี้ที่อ้นมารวมตำบลบุมกะไปทำใไ้นะครับเป็นบุญกัดถินต้งแกก็ไปถวายซ่องอยู่ที่วัดส้างวัดซอยเพิ่น ครับถึงสิบวอรถัก่กับิร่วมทั้งบนครับอาจารยนยช่หรอครับเด็กบัญชีกับมีเราถล่ววันนี้จะพาไปกราบไปบ้อแตมินถึงวันนี้จะพาไปกราบหลวงปูเ่เลี่ยมสิหลวงปู่ซารุ่นสุดท้ายครับยืดเส้นเหรอครับเขียนเอาเด้อผมก็ผมก่เคยมีเวลาก็เขียนเอาเนี่ยก็ได้ผมก็ใส่เวลาหน่อยพี่กันจ้าจ้าจ้าอาจารย์เป็นเลขซองห้าหมื่นนะจา้จาเขียน เห็นว่าถล่มเจ้ามือไปก่อนหวยหวยถล่มเจ้ามือบูหวยถล่มฟังซื้อไอ้ถล่มเจ้ามือเอาหวยถล่มเจ้ามือเป็นยานแม่เท้าบ้านนี่ก็อยากลบลบลบแม่ย่านครับหวยถล่มเจ้ามือนะคะงวดนี้อาจารย์เอลยอาจารย์ให้ได้บุญแล้วอาจารย์ให้ได้บุญหลายๆนะครับ ครับผมไม่เป็นไรแบ่งแนวทางให้ครับให้ได้บุญหลายๆครับให้สู้เด้อบุญอาจารย์เพื่อนก็มีน้ำใจครับสาธุสาธุด้วยให้คนทั่วประเทศไทยนอได้ถูกกันนาอได้พิดกันดังๆเลงวันนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะร่วมทบุญน้่อยู่เด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวจะอวและจะทวบอกครับผมครับผมขอบคุณหลายๆเด้อสาธุนําครับขอให้บารมีหลวงปู่เนาะให้บารมีหลวงปู่จังหวัดสิเกตุกๆองเนาะเหลือให้หนุนดู ขึ้นร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุกเลยรุ่งเรืองด้วยนะสาธุสาธุสาธุออเดอร์จ้าคุณผู้ชมครับเขียนได้เลยนะเขียนได้เลยผมผมก็มีเวลาจะไปทอดกระินแล้วกรทอดกระินครับไว้ถล่มเจ้ามือจ้าครับเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่ เ <พ uka> ม็ดเดียวเจ็ดสี่เม็ดเดียวเจ็ดสี่แล้วก็กันไปด้วยเด้อหนึ่งสี่หนึ่งสี่กันหนึ่งสี<พ>ง่เพียหนึ่งสี่กันไว้ครับเพี้ยเรียกเจ็ดไปเรียกหนึ่งไหวจันครับครับล่างล่างล่าง,ลางถล่มเจ้ามือสี่เก้าเม็ดเดียวล่างถล่มเจ้ามือสี่เก้าเม็ดเดียว เขียนแะ,นะ้รเนาะโมเมนอัเเลขซ่องหมจ้ะบมครับหลุมเจ้ามือหลุมเจ้ามือซื้อๆเนาะแต่กับเป็นเลขลับของอาจารย์ที่ใด้มากลับๆแต่กับเป็นเลขจากกทมจาก,จากกทมเนะแนวทางให้กทมมันรู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมกไ็ได้มาแบบไหนผมก็ส่งแบบนั้นครับไม่มีเลขฝันและก็ไม่มีไปเลขเอาที่ไหนนอกจากจากกทมอย่างเดียวครับเลข ท 2, 2> <อ> <3 S 2> ั้งสองสามครับเลขเ,เล็กซองเลยอันนี้เป็นอันใบหนึ่งเป็นชุดถล่มเจ้ามืออีกใบหนึ่งเป็นชุดเลขซองหาเือนนะจ้ะครับผมข้าวซมีสองชุดสองชุดเด้อพี่น้องครับเลขซองหาเือนนะครับวันนี้เลขซองมีให้สามหางนะแต่จะเน้นไปทางล่างแต่จะฟันให้เม็ดเดียวครับ เม็ดเดียวห้าเจ็ดเลขสองประมเล็เล็กซองห้าหมื่นห้าเจ็ดห้าเจ็ดเม็ดเดียวอย่าลืมกลับด้วยเด้อพี่น้องอกลับแบบดำเนงอย่างนี้ครับอย่าลืมกลับบนกลับล่างด,ด้วย,วยนะยยครับกันเล็กซองไว้ด้วยเพราะว่าหวยมันจันกันอยู่ครับมีห้าแปดครับห้าแปดตัวกันนะครับห้าแปดห้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะครับตัวกันเพราะว่าบางถ้าให้ห้าเจ็ด อาเจ็ดอาจจะอันตัวกันก็ยังมีเด้อพี่น้องแมนบ่าับอาจารย์แมนครับแมนแมนแมนข้าเจ็ดคำผู้ใดจังได้ต้องเต็มห้าครับอันนี้สองห้าหมื่นพี่สองห้าหมื่นครับสองห้าหมื่นเขียนไว้แล้วครับอาจารย์ครับฟันเม็ดเดียวห้าเจ็ดเลขน่าจะเป็นเลขล่างเลยพี่เขาให้ล่างมานะครับแต่เราก็ต้องซื้อบนล่างด้วยนะครบเผื่อมันเหมือนนวดก่อนอ แต่เราก็เน้นเราก็เน้นเราก็หนักเอาเคยมีประวัติที่จริงแล้วอาจารย์เฮ่อาจารย์ผมกระบ่เป็นคนนักเล่นหวยเด้อครับเยาว่าผมเด้อครับครับผมครับไม่เป็นไรเพราะว่าผมผมเคยซื้อมัดมดงวดเดียวหาเมื่อนอกนั่นมาผมหลับบานนี้ผมก็เลยบ่ซื้ออ่าเเดี๋ยวซื้อกันระวังนะครับแต่ว่าผมก็อยากให้พี่น้องเอฟซีถูกกันละครับผมวันนี้มีสองชุดเด้อจ้ะ ผมแบ่งความรวยให้ให้คนไทยเนาะจะมีโชคด้วยกันนอแนวทางนะครับ<ล>ผมเรน,นชัดบ่ค่ะเอาเบืบ้องชัดบ่แนวทางนอแนวทางไม่เลขอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นนะเจ้าไหนไม่มีให้หวยร้อยเปอร์เซ็นถ้าใครให้หวยร้อยเปอร์เซ็นเดี๋ยวผมจะประกาศสั่งเขาเลยสั่งเลยนะครับอ่าทวนต้นเลขอาจารย์ฟังเนี่ยอาจารย์ผมขออนุญาตทวนนะครับครับ หวยถล่มเจ้ามือนะครับจากาคนซีสเกตนะครับวับนที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันหสิบสี่นะครับหวยถล่มเจ้ามือนะครับสามตัวเก้าเจ็ด2ีศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสี่สองตัวเจ็ดสี่ตัวกันหนึ่งสี่นะครับล่างาครับล่างถล่มเจ้ามือสี่เก้าตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับพี่น้องอย่าลืมกลับเด้อครับเด้อต่อไป เป็นเลขสองห้าหมื่นนะครับจากอาจารย์คนศิษเกศนะครับวดนพฤัสที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันหกสิบสี่หวยเลขสองห้าหมื่นสองตัวห้าเจ็ดเน้นๆนะครับต่อไปเป็นตัวกันนะครับก็คือห้าแปดกับเจ็ดเก้าแม่นบ่าครับอาจารย์แม่นครับถูกต้องนะครับอาจารย์ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับมีอย่างฝากนะครับมีบุญมีงานอย่ใส่ฝากเลยครับผมครับขอฝาก ขาฝากสายบุญหน่อยเด้อถ้าใครจะทําบุญก็โอนเข้าบัญชีผมก็ได้ผมก็ไปทําอยู่ที่วัดเนาะวัดไปเรื่อยๆน่ะท่าสายเจเจจังหวัดศรีเกตชื่อดังเนาะมีหลวงปู่สวงหลวงปู่มุนหลวงพ่อมุมเนาะครัหลวงปู่นเ,นปเครื่องหลวงปู่ศุขใครอยากทาบุญก็ร่วมเชิญทําบุญได้นะครับต่อดวงต่อชะต,ตาตารมเนาะให้หนุนดวงขึ้นไปเรื่อยๆขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับอัดเน,น้นๆเลยนะเจ็ดสีนะ่น่ะ อัดเน้นๆช็ีนะอัดมิดเดียวเลยโอ้ไม่ได้ขีเส้นใต้เลยขีเส้นใต้ก่ออาจารย์สำรับอันหมายเลขบัญชีผมว่าสามารถจะขึ้นนาจอให้เด้อครับอาจารย์เด้อครับจะขึ้นครับผมครับจะขึ้นจะขึนเอาแต่พี่น้องเอฟที่ท่านใดนะครับสนใจอยากจะร่วมทำบุญครับอาจารย์เซียนคนศรีสเกตทรมากข้างหมายเลขให้ห้าพระร่วยก็ได้นะครับเดี๋ยวเอธห้าพระร่วยจะให้หมายเลขบัญชีของอาจารย์เซียน คนสีสะเกดนะครับครับเดี๋ยวผมจะเย็ซีติดต่อไปทั้งอาจารย์๋อผมจะติดต่อไปทั้งอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมาเลขบัญซีให้ขเจ้านะครับผมครับผมสาธุครับสาธุได้เลยนะครับสาธุได้เลยอาจารย์สายบุญของจริงเด้อจ้าของแท้อิลีครับบุญจะมีตลอดอ่ะเอาหัวออกปุ๊บปูกปุ๊บมีต่บุญล้วนเลยครับ เจ็ดสี่เน้นอาจารย์มักพิเศษคือเจ็ดสี่นี่บอจ้ะครับผมเจ็ดสี่ชอบเจ็ดสี่นะครับเม็ดเดียวชอบเจ็ดสี่เม็ดเดียวนะครับแล้วกอล่างนี้ถ้าล่างล่างผมก็จะฟันให้ไปห้าเจ็ดครับผมชอบห้าเจ็ดครับเอาขอบคูดอาจารย์ละลายนะครับอาจารย์กับคงเวลาหน่อยนะครับพี่น้องครับครับได้รวยได้กิดได้กิดกันอาจารย์ครับรวยยกประเทศอื เอารวยยกประทเทศวันนี้นะครับนะขอย้ำนะครับขอย้ำว่าต้องมีล่างมีบนด้วยกันไว้บ้างครับกลับด้วยบน <ขอ S 1> ล่างขอให้รารวยเด้อสาธุสาธุด้วยครับสาธุครับขอบคุณอาจารย์มากมากครับสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี